แกะแล้วลองเลยวันนี้นะคะ มีของใหม่จะมาอวด มีของใหม่จะมานำเสนอแล้วแก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเจ้าสามตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยงานผิวจาก Dior นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรองพื้น primer แล้วก็แป้งฝุ่นนะคะอ่าถ้าใครอยากรู้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามจ้าเริ่มต้นที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือ Dior Forever Skin Veil SPF ยี่สิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือ Makeup Base ตัวแรกของ Dior เลยนะคะ ก็อยู่ในหมวดหมู่ของ Primer นั่นแหละ เอาไว้เตรียมผิวก่อนลงรองพื้น ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเขาอะก็จะเขียนไว้ข้างหน้าผลิตภัณฑ์เลยว่าจะช่วยเรื่องของ Correct Illuminate แล้วก็ Moisture นะคะ Correct เนี่ยก็คือการกลบจุดบกพร่องต่างๆของผิวหน้าเนาะก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะทำให้การลงรองพื้นเนี่ยมัน perfect มากยิ่งขึ้น ก็ตัวนี้เนี่ยมี moisturizer นะคะที่ช่วยบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนลงรองพื้น เวลาที่ทาไปแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยมันจะได้ไม่แห้ง รองพื้นเนี่ยมันจะได้ติดผิวทำให้ผิวเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้น และสำหรับตัวนี้นะคะ Amazing มากเขาผสมน้ำมันเรืองแสงที่จะช่วยแบบปรับให้ผิวเนี่ยสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน้ำมันเรืองแสงปิดไฟแล้วแบบหน้าฉันจะสูงสว่างอยู่หรือเปล่า อ่ะมันก็คือไม่ใช่แบบว่าปิดไฟแล้วเรื่องแสงเหมือนเราอยู่ที่ full moon party อะไรอย่างงี้แต่ว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าเขาอะผสมน้ำมันเรืองแสงอันนี้คือเรื่องจริง ซึ่งตัวเนี้ยพอทาไปแล้วก็คือมันจะช่วยแบบทำให้หน้าเนี่ย bright ขึ้นหลังการทาเลยทันที ก็เป็นอะไรอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นน่าลองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลองทาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเจ้าตัวนี้กันก่อนค่ะ Dior Forever twenty-four Wear High Perfection Skin Caring Foundation แพ็กเกจจิ้งของเขานะคะก็จะเป็นขวดแก้วมีฝาแบบนี้เนาะเออซึ่งก็เป็นขวดแก้วของเขาเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็คือจะเป็นกำมะหยี่ซึ่งซึ่งอะไรก็เป็นการบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะจ๊ะเนื้อของเขาก็จะมีความข้นในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า พอเกลี่ยไปแล้วนะคะ คือเขาจะมีความแห้งไวบางเบาแล้วก็เย็นเบาสบายผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่น หอมมากหอมแบบเป็นสไตล์ Dior หอมแบบหอมแบบแพงๆอ่ะเออเอาล่ะตัวนี้นะคะชื่อว่า Dior Forever Cushion in Powder นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นที่อยู่ในรูปแบบของ cushion พกพานะคะสีที่เราใช้นะคะคือสีเบอร์ Light นี่เราให้ดูก่อนนะคะแพ็กเกจของเขาก็คือจะอยู่ในรูปแบบของหนังนะคะ ข้างนอกเนี่ยคือจะเป็นหนังสีขาวสวยหรูมากแก มีความแบบกูตูซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ inspiration มาจากกระเป๋าหนังของ Dior นั่นเอง ดูหรูดูหรูหราดูไฮโซอะไรอย่างเงี้ยแก หลักที่ว่าสวยแล้วอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ นี่ข้างในนะคะเขาก็จะมีกระจกมาให้อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพัฟของเขานะคะ ซึ่งพัฟเนี่ยก็จะเป็นแบบขนสั้นๆนะคะ เหมาะกับการทาแป้งฝุ่น ข้างในนะคะ เป็นตะข่ายตะข่ายนะคะ ซึ่งแป้งของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ในนี้ทุกคนนี่เลยกดลงไปเนี่ยก็จะมีความแบบหนึบหนึบนิดนึง เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรที่ผสมน้ำเป็นนวัตกรรมสูตรใหม่ของเขานะคะ เพื่อทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น finish look หลังการทานะคะ ก็คือเนี่ยมันจะเป็นแบบ matte กำมะหยี่ที่ไม่ดูแห้งทำให้ผิวเนียนแล้วก็เบลอรูขุมขนได้แบบดีมากๆ ตัวเนี้ยคือชอบมากเลิศมากๆ เอาละค่ะพูดไปก็เดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยไม่จริงหรือเปล่าอ่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาลองใช้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูให้เห็นกับตาเลยนะคะ ว่าสิ่งที่ดาวพูดไปสรรพคุณเนี่ยมันโอ้อวดเยอะเกินไปไหมเออใช้แล้วมันจะเป็นจริงไหมอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าตอนทามันจะเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลย เอาละค่ะทุกคนมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสภาพหน้าหลังสมรภูมิสิวเมนมา ตัวนี้ชื่อว่า Dior Forever Skin Veil มี SPF ยี่สิบ ทุกคนให้ดูก่อนเนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อครีมบางเบานะคะ สีจะออกนวลนวลเนื้อเนื้อหน่อยเนาะพอทาไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยอ่ะด้านนี้ทาด้านนี้ไม่ทาเห็นแบบว่าหน้ามันจะกระจ่างใสขึ้นอ่ะนี่นะคะ ทาไปแล้วด้านหนึ่งนะคะ เด็กๆก็เลยเตะขอแนะนำว่าให้ทาครีมกันแดดไว้ก่อนนะคะ primer เสร็จแล้วมาลงรองพื้นเลยจ้าอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Dior Forever twenty-four Wear High Perfection Skincare Foundation เนี่ยทาไปแล้วนะคะ จะมีความเย็นเย็นสัมผัสเย็นเย็นของผิวอะคือทาไปแล้วแบบสบายผิวมากนะคะ เนื้อของเขาอะก็คือเป็นเนื้อที่บางเบาให้การปกปิด light to medium นะคะ เอาจริงก็คือเนี่ยหน้าดาวเป็นสิวใช่ปะก็คือมันก็ปกปิดอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีความแห้งไวในระดับหนึ่งนะคะพอทาไปแล้วเนี่ยก็คือต้องรีบเกลี่ยนิดนึง อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ด้านหนึ่งที่ไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์แต่อย่างใดนะคะ นี่เลย เนียนไหมเอ้ยดูดิคือแบบสวยมาก คือยิ่งทาควบคู่กับ primer ใช่ไหมคะ มันก็จะให้ลุคแบบกระจ่างใสแล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยก็ยังเห็นรูขุมขนนิดนึงอาจจะต้องใช้แป้งของเขานะคะ ช่วยเติมเต็มให้มันแบบ perfect look มากยิ่งขึ้น เป็นรองพื้นหนึ่งตัวที่สามารถควบคุมความมันได้ดี เพราะว่าตกเย็นมาคือหน้าดาวก็ไม่เยิ้มนะคะดาวได้มีการถ่ายรูปไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบไม่ได้ดูมันแบบหลุดอะเออเป็นมันที่แบบเงาเงาแบบเอ้ยดูแบบผิว glow อะไรอย่างเงี้ยแค่ซับออกผิวมันก็จะ matte ขึ้นนะคะ แล้วก็เติมแป้งเนาะผิวมันก็จะกลับมาเหมือนแบบว่าเราแต่งหน้าตอนเช้าเหมือนใหม่เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยมากๆทุกคนสำหรับคนที่มีคำถามว่าเฮ้ยรองพื้นตัวนี้เปลี่ยนสีหรือเปล่าคะระหว่างวันหน้ามัน drop หรือเปล่าก็ไม่นะเออก็คือผิวสวยอย่างนี้ตั้งแต่ทาเลยอะเออแบบมันเป๊ะทั้งวันเลยอะผลลัพธ์แบบไม่ทาคอนซีลเลอร์นะคะก็จะสามารถปกปิดรอยดำรอยแดงได้ในระดับหนึ่งนะคะเอาล่ะมาดูที่งานผิวตัวถัดไปนะคะอันนี้เป็นอะไรที่แบบ ฉันนี่อยากจะร้องกรี๊ดมากๆคือมันแบบมันเลิศมากค่ะคุณแม่ค่ะ Dior Forever Cushion Powder นะคะตัวเนี้ยพอมองรอบแรกอะคือยังไม่ได้อ่านเว้ยก็คือคิดว่ามันเป็น cushion อะไรอย่างนี้เออแต่ว่าพอแกะออกมาปุ๊บเจอพัฟมีขุยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ cushion เปียกๆกับพัฟขุยๆมันจะไปด้วยกันได้เหรอวะก็คือไม่ใช่แหละก็เลยกลับมาอ่านหนึ่งอ่ะก็คือกลายเป็นแป้งแป้งฝุ่นอะไรอย่างนี้พัฟของเขานะคะจะมีสายคาดเป็น Dior ตรงนี้นะคะแล้วเนื้อแป้งของเขาทุกคนจะมีความแบบแน่นแต่นุ่มนะคะพอสัมผัสเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบลื่นๆนะคะแล้วก็มีความติดผิวตัวเนี้ยพูดเลยว่าเป็นแป้งฝุ่นที่น่าพกพามากๆน่าซื้อมากๆนะนี่นะคะลุคของเขาจะเป็นลุค matte มันจะช่วยแบบ set up รองพื้นที่ทาไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ช่วยเบลอผิวเบลอรูขุมขนนะคะให้มันดูเนียนขึ้นดู smooth ขึ้นนะเห็นไหม อืม มันก็จะคือเงาเงาหน่อยเนาะเออแล้วก็พอทานี้ก็คือจะแบบ matte ขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผิวแบบ สวยมากจริงๆนะคะหน้าเป๊ะปังปัว เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือ finish look นะคะและสำหรับงานผิวของ Dior นะก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะรู้สึกว่าแบบผิวสวยมากเฟอร์แกคือสามตัวเนี้ยดีทุกอันเป็นไอเทมที่แบบเอ้ยเราขออนุญาตป้ายยาแรงๆ
อ้าวอยู่ดีๆไมค์ก็ดับซะงั้นอ่ะงั้นวันนี้นะคะเราคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากลองเจ้าสามตัวนี้นะคะแนะนำเลยว่าให้ไปหามาลองนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะที่เคาน์เตอร์ของ Dior ทุกสาขานะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีทาง Sephora นะแล้วก็มีทาง ไลน์ แอท Dior Thailand ด้วยนะคะซึ่งลิงก์เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ที่ description box ข้างล่างนะคะแล้วก็ก่อนไปวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย